สวัสดีครับ วันนี้เรามาสวมบทเป็นนักสืบกันหน่อยดีกว่า มาช่วยกันเปิดโปงศัตรูตัวร้ายที่มันแอบซ่อนอยู่ในที่ทำงาน หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับ สิ่งนั้นก็คือ ความสูญเปล่า แปด ประการ ตามหลักการของ Lean Management นั่นเองครับ เอาล่ะครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ แบบว่าทำอะไรมันก็ดูติดติดขัดขัดๆไปหมดเลย หรือรู้สึกว่าทุกอย่างมันช้าจัง ทั้งๆที่เราก็ตั้งใจทำงานแบบสุดๆแล้วนะ จะบอกว่าไอ้ความรู้สึกแบบนั้นน่ะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนว่ามีศัตรูซ่อนตัวอยู่ ศัตรูที่คอยดึงให้เราช้าลงตลอดเวลานั่นเอง แล้วถ้าเราจะตามล่าศัตรูตัวนี้ให้เจอนะครับ สิ่งแรกเลยคือเราต้องมาทำความเข้าใจหัวใจสำคัญ ของแนวคิดที่เรียกว่า Lean กันก่อนเลย หัวใจของ Lean เนี่ยมันเริ่มจากคำง่ายๆคำเดียวเลยครับ ก็คือคำว่าคุณค่าหรือ value พูดง่ายๆเข้าไปอีกก็คือ อะไรก็ได้ที่ลูกค้ามองว่ามันมีประโยชน์ แล้วก็ยอมจ่ายเงินเพื่อมันนั่นแหละครับ พอมีคุณค่าแล้ว แน่นอนว่ามันก็ต้องมีสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกัน และนี่แหละครับคือศัตรูของเรา ความสูญเปล่า หรือที่ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่ามุดะมันคือกิจกรรมอะไรก็ได้เลยนะครับ ที่ใช้ทรัพยากรเราไป ไม่ว่าจะเป็นเวลา เงิน หรือแรงงาน แต่ไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรให้ลูกค้าเลย แม้แต่นิดเดียว และไอ้เจ้าความสูญเปล่าที่ว่าเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มาในร่างเดียวนะ มันปลอมตัวมาถึง แปด รูปแบบเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับ เรามีรหัสลับที่จะใช้ตามล่ามันจำง่ายๆเลยครับ T I M L L O O D S Tim Woods มาดูกันทีละตัวเลยดีกว่าครับ เริ่มที่ตัว T เลยครับ T คือ transportation หรือการขนส่งที่ไม่จำเป็น ลองนึกภาพการเคลื่อนย้ายของหรือวัตถุดิบไปมาแบบเกินความจำเป็นสิครับ มันเพิ่มทั้งต้นทุนทั้งความเสี่ยงเลยนะ ในโลกธุรกิจก็อย่างเช่น การวางผังคลังสินค้าไม่ดีอะครับทำให้ต้องย้ายของชิ้นเดียวนี่แหละ ย้ายแล้วย้ายอีก ส่วนในชีวิตประจำวันของเราล่ะ มีไหม มีแน่นอนครับ ก็เหมือนการที่เราขับรถไปหลายๆร้านเพื่อซื้อของทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันซื้อจบได้ในร้านเดียวนะครับ นี่ก็คือการสิ้นเปลืองเหมือนกัน ต่อมาตัว I inventory ครับ หรือก็คือสินค้าคงคลังที่มันเยอะเกินไป การที่เรามีของในสต็อกเยอะเกินความจำเป็นเนี่ย มันทำให้เงินทุนเราจมนะครับ ไหนจะค่าใช้จ่ายในการเก็บอีก ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ ก็เหมือนการซื้อของกินมาตุนที่บ้านเยอะเกินไป จนสุดท้ายกินไม่ทัน ของหมดอายุ นั่นแหละครับ ความสูญเปล่าชัดๆ ไปต่อกันที่ตัว M ครับ motion อันนี้คือการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็น แต่เป็นการเคลื่อนไหวของคนหรืออุปกรณ์นะครับ ไม่ใช่ของสินค้า ลองนึกภาพตามนะครับ พนักงานคนหนึ่งต้องลุกเดินไปปรินเตอร์ที่อยู่สักไกลลิบเลย หรือต้องคอยเอื้อมหยิบเครื่องมือที่วางไว้ไม่เป็นที่ โอ้ย แค่คิดก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ ทั้งเสียเวลาทั้งเหนื่อยล้าโดยใช่เหตุเลย มาถึง W waiting การรอคอย โอ้โห อันนี้เป็นความสูญเปล่าที่น่าจะเห็นภาพกันชัดที่สุดละมั้งครับ มันคือเวลาที่เสียไปเปล่าๆเลย เพราะความล่าช้าในกระบวนการ ไม่ว่าจะรอของ รอคน รออนุมัติ มันก็เหมือนกับตอนที่เราต้องไปยืนรอคิวจ่ายเงินยาวๆนั่นแหละครับ เวลาหายไปเฉยๆเลย ต่อไป O ตัวแรก overproduction การผลิตที่มากเกินไป ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยถือเป็นความสูญเปล่าที่อันตรายที่สุด ทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันเป็นเหมือนแม่ของความสูญเปล่าตัวอื่นๆเลยครับ พอผลิตเยอะเกินปุ๊บ เดี๋ยวก็ต้องมีสต็อกเยอะ ต้องขนส่งเยอะ ตามมาเป็นพรวนเลย O ตัวที่ สอง คือ over processing หรือพูดง่ายๆก็คือ กระบวนการที่มันซับซ้อนเกินเบอร์ไปหน่อย คือการทำงานหลายขั้นตอนเกินกว่าที่ลูกค้าเขาต้องการจริงๆอะครับ อย่างเช่น มีการตรวจสอบคุณภาพซ้ำไปซ้ำมา หลายแผนกก็เช็คเรื่องเดียวกัน หรือการกรอกเอกสารที่แบบ โห รายละเอียดยิบย่อยมาก แต่สุดท้ายไม่มีใครได้อ่านเลย แบบนี้ก็เข้าข่ายนะครับ ตัว D ครับ defects หรือของเสีย อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเลย คือของหรือบริการที่มันไม่ได้มาตรฐาน พอมีของเสียปุ๊บ ก็ต้องเสียทั้งเวลา เสียทั้งเงินมาแก้ไข หรือที่แย่กว่านั้นคือ มันดันหลุดไปถึงมือลูกค้า ทีนี้แหละครับ เสียความเชื่อมั่นกันไปเลย ถ้าในชีวิตประจำวันก็อาจจะเบาๆหน่อย เช่น ส่งข้อความผิดคน อะไรแบบนั้นครับ และแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายครับ S skills หรือทักษะความสามารถที่ไม่ได้ใช้ โห ตัวนี้เป็นความสูญเปล่าที่น่าเสียดายที่สุดเลย แล้วก็มักจะถูกมองข้ามบ่อยมากด้วยครับ มันคือการที่องค์กรไม่เปิดโอกาสให้คนเก่งๆ ได้ใช้ความรู้ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ของเขามาช่วยพัฒนางาน เป็นการเสียของอย่างมหาศาลเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรารู้จักโฉมหน้าของเจ้าวายร้ายทั้ง แปด ตัวแล้ว คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะไปตามล่าหาตัวพวกมันเจอได้ยังไงล่ะ มีเทคนิคหนึ่งครับที่เรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลังสุดๆ เลย เขาเรียกว่า Gemba Walk คำว่า Gemba เนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าสถานที่จริง หลักการก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ แค่เดินไปดูหน้างานจริง ๆ ใช้ตาเรานี่แหละสังเกตกระบวนการ แล้วก็ถามคำถามเพื่อทำความเข้าใจ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มมองเห็นเองว่า เอ๊ะ ตรงนั้นน่าจะปรับได้ ตรงนี้น่าจะลดได้ แต่มันมีประเด็นสำคัญอยู่อย่างหนึ่งครับ คือไอ้ความสูญเปล่าที่เรามองเห็นได้ง่าย ๆ อย่างเช่นของเสีย หรือของในสต็อกที่กองเป็นภูเขา จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ส่วนเล็ก ๆ ของปัญหาทั้งหมดเท่านั้นเองครับ เขาถึงเปรียบเทียบว่ามันเหมือนภูเขาน้ำแข็งแห่งความสูญเปล่าเลยครับ เพราะอันตรายที่แท้จริง ไอ้ตัวที่น่ากลัวจริง ๆ มันคือส่วนที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำต่างหาก ไอ้ความสูญเปล่าขนาดมหึมาที่เรามองไม่เห็น อย่างเช่น การรอคอย การไม่ได้ใช้ทักษะของคน หรือการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็น พวกนี้แหละครับ ที่มองเห็นยาก แต่ส่งผลกระทบแบบมหาศาลเลย เอาล่ะครับ ตอนนี้การตามล่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วในที่ทำงานหรือในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้ มีความสูญเปล่าแบบไหนซ่อนอยู่บ้าง ลองกลับไปสังเกตกันดูนะครับ